สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ต้องเรียกว่าดราม่าสูงสุดเลยนะครับ เหมือนกับดูหนังอยู่ครับ เป็นภาพที่ทหารเกาหลีเหนือหนีทัพ ที่เส้นขนาน 38 ครับ ดูให้ดีๆนะครับ จะเห็นว่ากำลังวิ่ง นี่ครับ เห็นนะครับ ภาพกำลังวิ่งหนี ทหารเกาหลีเหนือนี่พยายามหลบหนีข้ามพรมแดนเข้ามาในเกาหลีใต้ บริเวณชายแดนหมู่บ้าน ปันมุนจอม เส้นขนานที่ 38 เห็นภาพนี้นะครับ นี่ครับวิ่งหนี เผยแพร่โดยกองบัญชาการทหารสหประชาชาติที่นั่นครับ ภาพวิดีโอนี้เริ่มต้นจากทหารเกาหลีเหนือเนี่ยขับรถจี๊ปเข้ามาในบริเวณด้วยความเร็วสูงมาก พยายามที่จะขับฝ่าเพื่อข้ามชายแดนเข้ามาเกาหลีใต้ แต่ว่า โชคไม่ดีครับ รถจี๊ปเนี่ยชนกับแนวกั้นบริเวณใกล้กับเส้นเขตแดน ไป อยู่จุดนั้นก็ไม่สามารถจะฝ่าข้าม ทำให้ทหารเกาหลีเหนือ ที่พยายามจะหลบหนีเนี่ยตัดสินใจวิ่งออกมาครับ วิ่งออกมาจากรถเพื่อวิ่งข้ามพรมแดน ทหารเกาหลีเหนือก็ต้องเรียกว่าเป็นเพื่อนๆกันนี่นะครับ ก็ระดมยิงวิ่งไล่ล่ากันสุดฤทธิ์ ทหารที่ว่านี่คือทหารเกาหลีเหนือที่รักษาการ อยู่ตรงนั้นเนี่ยทั้งวิ่งไล่ทั้งพยายามจะหยุดยั้งการหลบหนี ตามไล่ล่าด้วยการวิ่งข้ามเขตเกาหลีใต้ พยายามนำตัวกลับมา แต่ว่าโชคดีของทหารที่หนีครับสำเร็จครับ ถูกยิงบาดเจ็บนี่เป็นภาพที่เราจะเห็น ขณะนี้เป็นภาพที่ปรากฏไปทั่วครับ ปรากฏไปทั่วโซเชียลมีเดีย คิมจองอึนนี่เสียหน้ามากทีเดียวครับ เพราะว่าเรื่องอย่างนี้ไม่ค่อยจะได้เกิดเท่าไหร่ เป็นไปได้อย่างไรที่ทหารเกาหลีเหนือเนี่ยจะแปรพัก จะไม่จงรักภักดีต่อท่านผู้นำซึ่งเป็นเรื่องที่เสียหน้าและเป็นเรื่องที่สร้างความ ตกตื่นพอสมควรครับให้กับทหาร เกาหลีเหนือในนั้น ผมเชื่อว่าในใจลึกๆแล้วเนี่ยทหารเกาหลีเหนือที่เป็นเพื่อนของทหารที่หนีทัพคนนี้ก็คงคิดอะไรคล้ายๆกันอย่างนี้แหละครับ แต่ว่าไม่กล้าทำ แต่คนนี้ สร้างประวัติศาสตร์ ขับรถจี๊ป เตรียมว่าจะชนฝ่ากำแพง ข้ามไปเส้นขนานที่ 38 ถ้าข้ามเส้นนี้ได้ก็ปลอดภัยครับ แต่โชคไม่ดีครับ ไปชนรั้วรถก็เลยติด ตัดสินใจไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ย ก็กระโดดลงมา วิ่งวิ่งสุดฤทธิ์เลยครับ เพราะว่า เป็นตายเท่ากันจริงๆ ส่วนทหารที่เฝ้ายามอยู่ตรงนั้นเนี่ยเกาหลีเหนือพอเห็นอาการผิดปกติเพราะปกติจะไม่มีใครวิ่งข้ามฝ่าเส้น 38 ได้ง่ายๆ ก็เลยเฮกันบุกเข้าไปพยายามจะยับยั้ง ถึงขั้นที่วิ่งเข้าไปตรงชายแดนข้ามไปในเกาหลีใต้นะครับ เพื่อจะลากตัวกลับมา แต่ว่าก็ไม่สำเร็จต้องกลับมารวมตัวกันในฝั่งเกาหลีเหนือ เส้น38นี่มันเส้นนิดเดียวนะครับข้ามเส้นนี้ก็คือเกาหลีใต้อยู่ฝั่งนี้ก็คือเกาหลีเหนือ ปรากฏว่าภาพที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยจะเห็นว่าร่างของทหารเกาหลีเหนือที่แปรพักหนีทัพเนี่ยล้มลงไปที่กองใบหญ้า อยู่ที่ริมแนวกำแพงแต่ว่าโชคดีข้ามไปอยู่ในเขตเกาหลีใต้แล้วครับ ทหารเกาหลีใต้เนี่ยก็คงจะเห็นอาการผิดปกติก็เลยวิ่งมาช่วย แล้วก็ลาก ทหารเกาหลีเหนือคนนี้เข้าไปในบริเวณของเกาหลีใต้ โฆษกของกองบัญชาการสหประชาชาติที่นั่นก็บอกแถลงข่าวเลยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ปกติไม่ค่อยจะเกิดเท่าไหร่ ที่แถลงโดยโฆษกของกองบัญชาการทหารสหประชาชาติชื่อฝั่งนี้นะครับฝั่งเกาหลีใต้เนี่ย บอกว่าเกาหลีเหนือได้ละเมิดข้อตกลงสงบศึกที่ยุติสงครามเกาหลีด้วยการยิงข้ามพรมแดน ยิงข้ามพรมแดนนี้ถือว่าผิดข้อตกลง ซึ่งทำเมื่อปี 1953 จาก 1953 ที่หยุดยิงกันเนี่ยจนถึงวันนี้ยังไม่มีการประกาศสงครามเกาหลียุติแต่ประการใดนะครับเพียงแต่ว่าให้ระงับศึกชั่วคราวเท่านั้นเอง แต่ว่าโฆษกของกองบัญชาการสหประชาชาติที่นั่นก็บอกว่าที่ทหารเกาหลีเหนือเนี่ยตามไล่ล่าทหารเกาหลีเหนือคนเนี้ยแล้วยิงข้ามมาเกาหลีใต้ผิดข้อตกลง ของการสงบศึก ที่ยุติสงครามเกาหลีไปตั้งแต่ 1953 ด้วยการยิงข้ามพรมแดนและก็ยังวิ่งข้ามชายแดนเข้ามาในเขตเกาหลีใต้นี่ ทหารสหประชาชาติบอกตรงนี้ผิดแล้วก็ยังระดมยิงถึง 40 นัด นี่คือเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นเป็นภาพ ที่กล้อง CCTV ของสหประชาชาติที่นั่นเนี่ยถ่ายไว้เกือบทุกช็อตเลยครับ ถือว่ายิ่งกว่าหนังอีก วิ่งหนีตาย ถูกตามไล่ล่าคือตอนแรกเนี่ยตัดสินใจอย่างนี้ก่อนวางแผนขับรถจี๊ปก็คงจะคิดอยู่นานแหละครับ และเผลอๆก็อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ขับรถด้วยเป็นทหารที่มีหน้าที่ขับรถจี๊ปด้วย คิดแล้วคิดอีกตัดสินใจ ขับฝ่าตรงชายแดน ข้ามไอ้ตรงรั้วกั้นเส้นขนานที่38ถ้าชนได้ข้ามไปได้นั่นก็จะเป็นดราม่าอีกฉากหนึ่งนะครับ แต่ว่า รถชนแล้วไม่ข้ามก็เลย กระโดดลงจากรถวิ่ง หนีสุดชีวิต ทหารเกาหลีเหนือตามไล่ล่ายิงปุ้งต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 ุ้ง40 กว่านัดครับแล้วมิหนำซ้ำยังข้ามเข้ามาในเขตเกาหลีใต้คือข้ามไอ้เส้น38เข้ามานี่แหละครับ แต่ว่าสำหรับทหารเกาหลีเหนือที่หนีทัพนี้โชคดีครับ ทหารเกาหลีใต้มาช่วยประคองเพราะว่าก็มีการคลานกระดึบกระดึบกระดึบ ตรงพื้นหญ้าเพื่อจะหลบหนีกระสุนของฝ่ายทหารเกาหลีเหนือ ก็ยังดีนะครับว่าทหารเกาหลีใต้เนี่ยไม่ยิงโต้ตอบมิฉะนั้นจะเกิดสงครามรอบใหม่ก็ได้ ทหารเกาหลีใต้ใจเย็นไม่ยิงโต้กลับไปเพราะว่าคุณยิงข้ามมาเนี่ยคุณผิดข้อตกลงแล้ว ส่วนทหารเกาหลีเหนือหนีทัพหรือไม่หนีทัพนั้นเป็นเรื่องที่เกาหลีเหนือจะต้องเป็นคนดูแลรับผิดชอบเองไม่ใช่เรื่องที่ทางเกาหลีใต้หรือทหารสหประชาชาติซึ่งมีกองบัญชาการอยู่ที่นั่นใครไปเที่ยวเกาหลีใต้โซลเนี่ย บ่อยครั้งก็จะไปยืนอยู่ตรงนี้แหละครับเขาก็จะพาไปยืนอยู่ตรงเส้น38แล้วก็จะเห็นความขึงขังตึงตังเราจะเห็นทหารเกาหลีเหนือนี่ไม่ยิ้มไม่มองหน้าตาดุดันไม่ขยับเขยื้อนด้วยซ้ำไป ฉะนั้นความเคลื่อนไหวใดๆปุ๊บปั๊บเกิดขึ้นเนี่ยต้องผิดสังเกตละ เรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ทุกคนกำลังจ้องมองว่า เกาหลีเหนือนี่โดยเฉพาะท่านคิมจองอึนจะต้องรู้สึกเสียมาก เอ๊ะมันหนีทัพได้อย่างไร การหนีทัพนี่ก็สะท้อนว่า กองทัพของเกาหลีเหนือมีปัญหาใช่ไหม ผู้นำเกาหลีเหนือก็ต้องรู้สึกว่าเอ๊ะมันทำอย่างนี้หรือว่าทางเกาหลีใต้หรือทางอเมริกาเนี่ยมา ชักจูงทหารเกาหลีเหนือด้วยการล่ออะไรบางอย่างหรือเปล่า หรือว่ารู้กันเพราะว่าพอทหารเกาหลีเหนือคนนี้วิ่งหนีไปทหารเกาหลีใต้ก็มาลากตัวช่วย ล่าสุดนี่ยังอยู่โรงพยาบาล ผ่าตัดแล้ว2 ครั้งก็คงโดนกระสุนนั่นแหละ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลที่กรุงโซล ภาพนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ส่งต่อให้ดูกันสะท้อนถึง ปัญหาตรงชายแดนที่เส้น38ขณะที่ความตึงเครียดยังไม่หายไปไหนนะครับล่าสุดครับเมื่อวานนี้เอง สหรัฐอเมริกาโดยประธานาธิบดีทรัมป์ก็ประกาศ ลงโทษ บริษัทจีนและเกาหลีเหนือ ที่ทำการค้ากับเกาหลีเหนืออยู่ นี่ภายในไม่ถึง1สัปดาห์นี้โดนัลด์ทรัมป์ทำ2อย่าง ที่คงจะทำให้ สีจิ้นผิงเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดพอสมควร ทันทีที่กลับจากปักกิ่งไปวอชิงตันเนี่ยทรัมป์ทำอะไรเกี่ยวกับเกาหลีเหนือทั้งที่ตอนมาเนี่ยก็บอกว่าช่วยกันกดดันเกาหลีเหนือช่วยแล้วก็จับไม้จับมือถ่ายภาพกับสีจิ้นผิงบอกเรารักกันมากแล้วพูดกันรู้เรื่องมากเลย เรื่องเกาหลีเหนือจีนก็จะช่วย แล้วพอทรัมป์กลับ จีนก็ส่งทูตพิเศษไปเปียงยาง โดยทางการแล้วก็บอกว่าเพื่อจะไปบรรยายสรุปให้กับเกาหลีเหนือรู้ว่าผลการประชุมสมัชชาใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่ประกาศให้สีจิ้นผิงเป็นผู้นำต่อไปอีก5 ปีเป็นอย่างไร คือโดยมารยาทจีนส่งทูตพิเศษไปหา ผู้นำของเกาหลีเหนือแต่ได้เจอคิมจองอึนหรือไม่ไม่ได้รายงานแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยจีนแสดงท่าทีเป็นมิตร เพราะก่อนหน้านี้2 อาทิตย์เกาหลีเหนือผู้นำคิมจองอึนก็ส่งสารแสดงความยินดีมาถึงสีจิ้นผิงบอกขอแสดงความยินดีคารวะท่านสีจิ้นผิงที่ได้รับการแต่งตั้งยืนยันจากมติ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดของพรรคคอมมิวนิสต์ให้ท่านเป็นผู้นำต่อไปอีก5 ปี สีจิ้นผิงก็ตอบขอบคุณและก็บอกว่าเราก็ต้องมีความสัมพันธ์แบบเดิมดั้งเดิมให้มีความสัมพันธ์แบบมีเสถียรภาพมั่นคงเท่ากับว่าเริ่มพูดจากันมากขึ้นหลังจากที่มีความรู้สึกระหองระแหงกันพอสมควรที่จีน ไปยกมือสนับสนุนให้มีมาตรการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือในคณะมนตรีความมั่นคง ที่อเมริกาผลักดันนั่นแหละ แต่ว่าพอทรัมป์กลับมาถึงอเมริกาเนี่ย ก็ทำสองอย่างภายใน2 วันก็คือ 1. ประกาศให้เกาหลีเหนือกลับไปอยู่ในบัญชีรายชื่อประเทศที่สนับสนุนการก่อการร้ายสากล เมื่อปี 2003 เนี่ยจอร์จ W. บุชตอนนั้นเป็นประธานาธิบดีก็ออกเกาหลีเหนือออกจากบัญชีรายชื่อนี้ทีหนึ่งแล้วตอนนั้นมีการตกลงจะเจรจากัน6ฝ่าย แต่เจรจากันไม่รู้เรื่อง วันนี้ทรัมป์บอกว่าเอาเกาหลีเหนือกลับไปอยู่ในบัญชีรายชื่อบัญชีดำนี่แหละว่าสนับสนุนการก่อการร้ายในบัญชีรายชื่อนี้มี3ประเทศอยู่แล้วนะครับอิหร่าน ซูดานซีเรีย ตอนนี้เกาหลีเหนือก็มาเป็นประเทศที่4การเอาบัญชีรายชื่อที่เป็นประเทศก่อการร้ายในสายตาอเมริกาเนี่ยก็เพื่อที่จะคว่ำบาตรลงโทษทำอะไรต่อมีอะไรตามกฎหมายสหรัฐได้ นั่นก็แปลว่าทรัมป์ไปคุยกับสีจิ้นผิงสีจิ้นผิงส่งทูตพิเศษไปเกาหลีเหนือทรัมป์ไม่สนใจครับทั้งที่ทรัมป์เขียนในทวีตนะบอกดีนะจีนกำลังจะทำอะไรที่ดีๆส่งทูตพิเศษไปเกาหลีเหนือเราคอยดูซิว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไร ยังไม่ทันข้ามคืนเลยครับทรัมป์ก็ให้ประกาศเกาหลีเหนืออยู่ในบัญชีรายชื่อของประเทศสนับสนุนการก่อการร้ายเมื่อวานนี้เองครับ มีคำสั่งใหม่ให้มีการลงโทษบริษัท ของเกาหลีเหนือและจีนครับ และจีนด้วยนะครับ ที่ยังมีความผูกพัน กับการค้าขายกับเกาหลีเหนือ จีนก็โกรธครับ จีนบอกว่าเอ๊ะจะมาลงโทษอะไรกันในเมื่อก็ได้พูดกันรู้เรื่องแล้ว และการที่คว่ำบาตรบริษัทจีนและเกาหลีเหนืออย่างนี้มันอยู่นอกเหนือขอบข่ายของมติคณะมนตรีความมั่นคงเรื่องลงโทษเกาหลีเหนือแปลว่าทำล้ำเส้นมากกว่าที่ตกลงกัน นี่เป็นโฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนเลยนะครับลู่กังเนี่ยออกมา บอกว่าการที่สหรัฐคว่ำบาตรเกาหลีเหนือรอบใหม่ ก็เรื่อง ทดลองอาวุธนิวเคลียร์นี่แหละ ครอบคลุมไปถึงบัญชีดำบริษัทและบุคลากรของจีนด้วยนะครับครั้งนี้ลงโทษไม่ใช่เกาหลีเหนืออย่างเดียวจีนด้วย ที่อเมริกาอ้างว่ามีส่วนพัวพันธุรกิจใกล้ชิดกับเกาหลีเหนือ ไอการประกาศคว่ำบาตรครั้งนี้ล่าสุดนะครับก็คือคว่ำบาตรมีคนบุคลากรนักธุรกิจ1คน และองค์กรของจีนและเกาหลีเหนืออีก13ราย ที่เกี่ยวข้องกับการทำโครงการนิวเคลียร์และขีปนาวุธของเกาหลีเหนือแต่ไม่ได้ระบุว่าเกี่ยวโดยตรงอย่างไร ก็ชัดเจนนะครับว่านี่เป็นการ พยายามสกัดท่อน้ำเลี้ยงไปที่โครงการที่อเมริกาเห็นว่ากำลังคืบหน้าพอสมควรเพราะว่าเขาบอกว่าขีปนาวุธของเกาหลีเหนือเนี่ยพัฒนาล่าสุดยิงไกลได้ถึงอเมริกาแล้วเนี่ยก็ทำให้ อเมริกาหวั่นไหวพอสมควร กระทรวงการคลังอเมริกาบอกครับว่าในบรรดา13องค์กรที่ถูกคว่ำบาตรเนี่ยมี4รายที่เป็นบริษัทของจีน อีก9รายเป็นเกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือลงโทษอย่างไรนี่ก็รู้กันอยู่ละแต่ว่ามาโดนบริษัทจีน4รายนี่จีนโกรธครับปักกิ่งบอกว่าเอ๊ะมันยังไงกันเนี่ย ผมก็สงสัยงงงงงันอยู่นะครับว่าเอ๊ะ ทำไมทรัมป์ตอนอยู่จีนนี่ ทั้งทวิตทั้งถ่ายรูปทั้งออกข่าวสุดยอดผม เจอกับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเราเป็นเพื่อนกันอย่างดีเลยดีกว่าที่คาดคิด ต่อไปนี้เราจะทำอะไรร่วมกันอีกมากมายแต่กลับไปได้ไม่ถึง1อาทิตย์ครับเอาเลย เรื่องเกาหลีเหนือเนี่ยจีนก็คงพยายามที่จะทำ อเมริกาบีบมาก็บีบไปแต่ว่าอเมริกานั้นไม่รู้ว่าสีจิ้นผิงจะต้องทำอะไรที่มันนิ่มนวลแนบเนียนหน่อย ก็คือใช้วิธีการแบบเอเชียครับก็คือส่งทูตพิเศษการส่งทูตพิเศษของสีจิ้นผิงไปหา ผู้นำเกาหลีเหนือนี่ต้องถือว่าเป็นการยอมแล้วเป็นการบอกกล่าวกับเกาหลีเหนือว่าเราไม่ได้โกรธกันนะ มีอะไรเรายังเป็นเพื่อนกัน ถึงแม้ว่าทรัมป์ก็จะมากระซิบกระซาบข้างหูให้กดดันคุณให้ลงโทษคุณแต่ผมไม่ทำถึงขนาดนั้นหรอก ฉะนั้นสีจิ้นผิงใช้วิธีการอย่างนี้ครับใช้พรรคต่อพรรค ส่งตัวแทนนี่ที่ชื่อซ่งเทาซ่งเทานี่เป็นหัวหน้าฝ่ายต่างประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับ ต้องแยกระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์จีนกับรัฐบาลจีน แน่นอนสีจิ้นผิงคุมทั้งสองอย่างทั้งพรรคและทั้งคณะรัฐมนตรีแต่ครั้งนี้ทำในนามพรรค ส่งทูตพิเศษจากพรรคไปเกาหลีเหนือและก็สีจิ้นผิงก็บอกว่านี่เรายังคบกันในฐานะเป็นพรรคต่อพรรคที่เป็นสหายร่วมรบกันมาก่อน สีก็จะเล่นเกมอย่างนี้ครับว่าการเมืองส่วนการเมืองไปรัฐบาลส่วนรัฐบาลก็ไปโหวตกันใน UN ไปทำเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับมติคณะมนตรีความมั่นคงลงโทษเกาหลีเหนือก็ว่ากันตามกระแสและก็จีนก็ต้องการให้เกาหลีเหนือรู้ด้วยว่าการพัฒนานิวเคลียร์ก็ไม่ดีนะน้อง จีนก็ไม่ค่อยสบายใจนะน้อง และเราก็ต้องทำตามมติคณะมนตรีความมั่นคงนะ เข้าใจนะแต่ขณะเดียวกันในระดับพรรคสีจิ้นผิงก็เล่นอีกเกมหนึ่งเลยครับสีจิ้นผิงส่งทูตพิเศษแล้วก็ไปออกแถลงการที่นั่นว่า เรายังเป็นเพื่อนกันในฐานะเป็นพรรคคอมมิวนิสต์จีนกับพรรคแรงงานของเกาหลีเหนือคบหากันมาตั้งแต่สมัยคุณปู่ของคิมจองอึน ผู้ก่อตั้งเกาหลีเหนือคือคิมอิลซุงนั้นเป็นเพื่อนซี้กับเหมาเจ๋อตุงตอนที่จีนก่อร่างสร้างตัวเช่นเดียวกัน ฉะนั้นความสัมพันธ์อันใกล้ชิดเป็นสหายร่วมรบกันตั้งแต่ยุคเลนินยุคมาร์กซ์ที่ยึดถือลัทธิมาร์กซ์มาด้วยกันเนี่ย วันนี้แน่นอนจีนก็ผ่อนคลายไปเยอะในเรื่องของความเข้มข้นทางด้านมาร์กซิซึม เกาหลีเหนือก็จะไม่ค่อยเอ่ยถึงมาร์กซ์เท่าไหร่แต่ก็จะยึดถึงนโยบายของความเป็นสังคมนิยมแบบเกาหลีเหนือเช่นเดียวกัน ฉะนั้นสีจิ้นผิงก็เลยใช้กลไกของพรรคนี้ไป ยกระดับความสัมพันธ์ขึ้นมาก็หวังว่าทรัมป์จะเข้าใจ แต่ไม่ครับอย่างน้อยที่สุดการแสดงออกของทรัมป์เนี่ยหลังจากกลับจากการเยือนปักกิ่งแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าไม่ได้คุยอะไรกันเลยกับสีจิ้นผิงก็คือ 1. เอาเกาหลีเหนือกลับไปสู่บัญชีดำซึ่งก็ทำให้จีนลำบากใจว่าอ้าวก็ผมคุยกับเกาหลีเหนืออยู่อะถ้าคุณทำอย่างนี้เกาหลีเหนือยั่วคุณอีกแล้วนะแล้วผมจะไปปลอบใจ เกาหลีเหนือเขาได้อย่างไร นี่ก็เสียเส้นไปเรื่องหนึ่งแหละผ่านมาอีก2 วัน ก็ประกาศลงโทษ บริษัท จีนและเกาหลีเหนือที่มีความเกี่ยวโยงกับโครงการนิวเคลียร์ ระบุชื่อระบุบริษัท จีนก็โดนด้วย ทันทีทันใดนั้นครับโฆษกต่างประเทศของรัฐบาลจีนต่างกันนะครับระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์จีนกับรัฐบาลจีนนะครับ โฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนก็ออกมาเลยโวยวายเลยบอกว่าเอ๊ะทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ ที่อเมริกามาคว่ำบาตรลงโทษบริษัทจีนด้วยนะไม่ถูกนะ เพราะนี่มันอยู่นอกเหนือมติ หรือว่ากรอบของมติของคณะมนตรีความมั่นคงที่ให้ลงโทษเกาหลีเหนือแล้วฉะนั้น ขอให้ทราบว่าจีนไม่ happy กับเรื่องนี้ กระทรวงต่างประเทศออกมาอย่างนี้สีจิ้นผิงก็จะต้องแสดงบทบาทของความเป็นผู้นำฉะนั้น ไอ้โอกาสที่เราคิดว่า จีนจะเจรจาขอให้เกาหลีเหนือ double freeze double suspension ให้ทั้งอเมริกาทั้งเกาหลีเหนือเนี่ยระงับยับยั้งการกระทำของตนเองที่ยั่วยุอีกฝ่ายหนึ่ง ก็ดูเหมือนจะห่างไกลจากความเป็นจริงมาก แรกเริ่มเดิมทีคิดว่าทรัมป์ไปจีนเนี่ยคงจะ ปิดประตูจับเข่าคุยกับสีจิ้นผิงละบอกว่าเอาอย่างนี้คุณไปเจรจาเลยถ้าเขาประกาศว่าจะหยุดการพัฒนานิวเคลียร์ ผมก็จะพยายามลดการซ้อมรบที่นั่นคุณไปพูดเลยแล้วก็จะได้ประกาศจีนก็จะได้สามารถบอกกล่าวได้ว่าบัดนี้ได้พยายามให้ทั้งสองฝ่ายลดลงโอเคไม่ถึงขั้นกับจะยอมซึ่งกันและกันหรอกไม่ถึงขั้นที่จะเลิกราวาศอกกันหรอกแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดจะ กดปุ่มพอสไปก่อน ระงับยับยั้งสิ่งที่ทำอยู่ก่อน แต่ว่าพอทรัมป์ทำสองเรื่องนี้ภายใน 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย ก็ยากแล้วครับ ผมก็เชื่อว่าสีจิ้นผิงก็คงจะหงุดหงิด บอกไอ้ยังไงกันเนี่ยทรัมป์ คุณมาคุยเสร็จแล้วผมก็เริ่มที่จะไป ตบหลังตบไหล่เกาหลีเหนือแล้วเนี่ยแล้วคุณมา พวกซัดเข้าไปเลย ลงโทษตุ้มตุ้มเหมือนกับไม่เกรงใจจีนเท่าไหร่ และพอมีเรื่องทหารเกาหลีเหนือแปรพักหนีตายวิ่งข้ามเส้นขนานที่38ตุ้มตุ้มยิงกัน40นัดและปรากฏว่าทหารเกาหลีเหนือนั้นเนี่ยรอดตายสามารถมาอยู่ในโรงพยาบาลเกาหลีใต้ได้ คิมจองอึนนี่ เสียหน้ามากๆคิมจองอึนต้องรู้สึกเลย แล้วมันประกอบกับอีกสองเรื่องที่ เล่ามาให้ฟัง ขึ้นบัญชีดำโดยอเมริกา มีการลงโทษบริษัท และก็มีการแปรพัก3กรณีนี้เนี่ยย่อมทำให้คิมจองอึนอยู่ในฐานะที่บอก อีกครั้งหนึ่งได้ว่าผมไม่มีวันยอม ผมไม่มีวันที่จะยอมถอยเป็นอันขาดเพราะว่าคุณเล่นอัดผมตลอดเวลา อย่างนี้ก็ยังเป็นการยั่วยุอย่างนี้ก็ยังเป็นการพยายามที่จะกดดันข่มขู่รังแกผม นี่เดาเอาว่าผู้นำเกาหลีเหนือมองพฤติกรรมของทรัมป์หลังจากกลับจากปักกิ่ง ในลักษณะที่ไม่น่าจะทำให้บรรยากาศของการเจรจาเกิดขึ้นได้แม้แต่น้อย ฉะนั้นผมจะไม่แปลกใจครับถ้าในไม่กี่วันข้างหน้าจะมีอะไรจากเกาหลีเหนือ ทั้งๆที่ก็เงียบมาเป็นเดือนแล้วนะครับ การที่เกาหลีเหนือเงียบเนี่ยก็มีได้สองอย่าง อย่างหนึ่งก็คือว่า หยุด เอาความสยบเอาความสงบสยบความเคลื่อนไหว เตรียมทำเหมือนกันแต่ว่าลองดูลองเชิงดูว่าทรัมป์ไปจีนแล้วได้อะไรบ้าง แล้วจีนจะพูดอย่างไรกับเรา แต่ไม่ได้แปลว่าจะยกเลิกการทดลองขีปนาวุธหรือนิวเคลียร์นะครับ เงียบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า รอซิว่าเขาจะเสนอเงื่อนไขอะไรมา ถ้าเรารับได้เราก็จะเฉยต่อไป แล้วก็ถ้าเจรจาลับหลังเจรจาอย่างไม่เป็นทางการ ก็ว่ากันไป เพื่อจะดูว่าอเมริกาจะยอมบ้างไหม แต่เงียบอย่างนี้เนี่ยมันแปลได้อีกอย่างหนึ่งครับว่าเตรียมการใหญ่ คราวนี้ตูมเลยตูมใหญ่เลย แล้วถ้าตูมครั้งนี้เนี่ยหมายถึงการยิงขีปนาวุธที่จะต้องเป็นพิสัยไกลจริงๆครับข้ามเข้าไปโน่นเลยครับ ฝั่งของตะวันตกของอเมริกา ยิงข้ามไปในแปซิฟิกข้ามหัวญี่ปุ่นข้ามเกาะกวมเกาะฮาวายแล้วก็ไปลงที่ แถวแถวแคลิฟอร์เนียแถวแถว ฐานที่ตั้งทางทหารของสหรัฐในภาคตะวันตก ถ้าเช่นนั้นแล้วก็ร้อนแน่ๆครับ เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น3อย่างที่ผมเล่าเนี่ยฐานแปรพัก อเมริกาขึ้นบัญชีดำให้เป็นเกาหลีเหนือเป็นประเทศสนับสนุนการก่อการร้ายและล่าสุดก็คือการออกมาตรการลงโทษ บริษัทจีนและเกาหลีเหนือ 2-3 อย่างนี้ไม่ทำให้จีนสบายใจขึ้นในการจะ เป็นคนกลาง ไปปลอบเกาหลีเหนือให้คุยกับอเมริกา ตรงกันข้ามจะทำให้เกาหลีเหนือยิ่งจะต้องแสดงว่า ภาษาชาวบ้านนะครับกูไม่กลัวมึง นี่แหละ ทำให้เช้าวันนี้ บรรยากาศตรงเส้นขนานที่38ตึงเครียดอย่างยิ่ง หลังจากที่มีการแปรพักหนีข้ามมาแล้วก็ตรงนั้นเชื่อได้เลยว่าจะเข้มข้น มาตรการรักษาความปลอดภัยจะยิ่งแรงขึ้น และความรู้สึกไม่มั่นคงของคิมจองอึน เกี่ยวกับเล่น38นี่ก็จะหนักหน่วงขึ้นครับ สัญญาณไม่ดีเลย ติดตามนะครับเกาะติดสถานการณ์วิกฤต เส้นขนานที่38อย่างใกล้ชิด จากนี้ไป ทุกช่วงตอนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ